YouTube เปิดตัวเทคโนโลยี AI พากย์เสียงหลายภาษา และปรับภาษาบนภาพปกแบบอัตโนมัติ ปฏิวัติวงการคอนเทนต์ครีเอเตอร์ เชื่อมต่อกับผู้ชมทั่วโลก YouTube ได้เผยโฉมนวัตกรรมใหม่ที่ใช้ปัญญาประดิษฐ์ AI จาก Google Gemini ในการพัฒนาฟีเจอร์ Multi-Language Audio ซึ่งช่วยให้วิดีโอที่อัปโหลดเพียงครั้งเดียว สามารถมีเสียงพากย์ในหลายภาษาโดยอัตโนมัติ หลังจากการทดสอบระบบนี้กับครีเอเตอร์ชื่อดัง เช่น MrBeast, Mark Rober และ Jamie Oliver เป็นเวลากว่า 2 ปี ผลลัพธ์แสดงให้เห็นถึงการเติบโตของยอดรับชมถึง 3 เท่า สะท้อนถึงประสิทธิภาพในการเข้าถึงผู้ชมทั่วโลก ฟีเจอร์ดังกล่าวช่วยลดอุปสรรคด้านภาษา โดยการสร้างเสียงพากย์ในภาษาต่างๆ โดยไม่ต้องพึ่งพานักพากย์มืออาชีพ ทำให้ครีเอเตอร์สามารถขยายฐานผู้ชมในระดับสากลได้อย่างรวดเร็วและประหยัดต้นทุน ผลการทดลองระบุว่า ผู้ชมกว่า 25% เลือกใช้เสียงพากย์ในภาษาท้องถิ่น โดยเฉพาะในช่องของเจมมี่ โอลิเวอร์ พ่อครัวชื่อดังที่มียอดวิวเพิ่มขึ้นอย่างมาก หลังจากเพิ่มเสียงพากย์หลากภาษาในวิดีโอสอนทำอาหาร นอกจากนี้ YouTube ยังแนะนำฟีเจอร์ Multi-Language Thumbnails ซึ่งปรับแต่งภาพหน้าปกวิดีโอ ให้แสดงข้อความในภาษาที่ตรงกับการตั้งค่าของผู้ชมโดยอัตโนมัติ ช่วยเพิ่มอัตราการคลิก และดึงดูดความสนใจจากผู้ชมในแต่ละภูมิภาคได้อย่างมีประสิทธิภาพ ทั้งสองฟีเจอร์จะเริ่มให้บริการในสหรัฐอเมริกาก่อน และจะขยายไปยังครีเอเตอร์ทั่วโลกในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้า นับเป็นโอกาสสำคัญสำหรับครีเอเตอร์ชาวไทยและทั่วโลก ที่ต้องการเจาะตลาดสากล โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อพิจารณาว่าการจ้างทีมพากย์มืออาชีพในอดีต อาจมีค่าใช้จ่ายสูงถึง 2,000 ถึง 5,000 ดอลลาร์สหรัฐต่อวิดีโอ 1 ชิ้น ฟีเจอร์ AI นี้ทำให้ทุกคนสามารถสร้างคอนเทนต์ที่เข้าถึงได้ในหลายภาษาด้วยต้นทุนที่ต่ำลงอย่างมาก นวัตกรรมดังกล่าวไม่เพียงช่วยเพิ่มยอดวิวและผู้ติดตาม แต่ยังเปิดโอกาสให้ครีเอเตอร์สามารถสร้างรายได้จากโฆษณาในตลาดต่างประเทศ ซึ่งมีมูลค่ามหาศาล โดยเฉพาะในกลุ่มคอนเทนต์ด้านการศึกษา อาหาร รีวิวสินค้า และความบันเทิง ที่เคยถูกจำกัดด้วยอุปสรรคทางภาษา ด้วยเทคโนโลยีพากย์เสียงและภาพปกหลายภาษา YouTube กำลังสร้างโอกาสใหม่ให้ครีเอเตอร์สามารถเชื่อมต่อกับผู้ชมทั่วโลกได้อย่างราบรื่น ผลักดันวงการคอนเทนต์สู่ยุคไร้ขอบเขต และเพิ่มศักยภาพในการแข่งขันบนเวทีโลก